ทัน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 ไหนไหนใครมันจะมาให้หมีหมีมัวมัว ใครมันจะมาให้หมีหมีมัวมัว ปั๊มปั๊มปั๊ม สวัสดีค่ะ ไม่เห่าหรอกลูก เป็นคนไว้ไม่สวยนะคะ ไม่ไปกวนทางอะไรค่ะเขาอีก วันนี้ จะมาเล่าประสบการณ์การยื่นภาษีรายปี ของอเมริกา ตอนแรกว่าจะมาคุยเรื่องขายบ้านต่อนะ แต่เสร็จแล้วอ่ะเรื่องนี้มาก่อน ร้อนแรง วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์ เรื่องการยื่นภาษีรายปีของประเทศอเมริกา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  บางคนอาจจะไม่รู้และบางคนอาจจะรู้แต่ว่าแต่ละเคสจะไม่เหมือนกัน อันนี้ในเคสของป้าที่เจอมากับตัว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 แต่ละปีก็จะไม่เหมือนกันนะ ตอนแรกนะความหวังตั้งไว้ว่า เราขายร้านขาดทุน ขายร้านแบบขาดทุนนะหนึ่งละ สอง ภาระเราเยอะมาก เรามีลูกที่เรียนมหาลัยอยู่ตั้งสองคนเนี่ย สาม เราผ่อนบ้านตั้ง สองหลัง เห็นไหมภาระเยอะมากรถไม่ได้ผ่อนนะรถไม่ได้ผ่อน แต่ต้องจ่ายประกันไหมจ่าย ฉะนั้นคนเดียวเนี่ยจ่ายกี่อย่าง ภาระเยอะไหมเยอะ ฉะนั้นป้าก็คิดว่าโอ้ยื่นภาษีเนี่ยเราจะต้องได้พอประมาณแหละ ที่จะมา อย่างน้อยไม่ได้ก็ คงจะพอที่จะ โปะหนี้ที่ค้างภาษีเก่าอยู่เนาะของปี 2001 111หวังอย่างนั้นนะ อันนี้คือหวังไว้อย่างนั้น แต่พอ ยื่นภาษีไปผ่านไป6 อาทิตย์ตื้อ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  เราก็เอ๊ะ ในฝ่ายบัญชีบอกว่าเราได้คืนนิดหน่อยทำไมเงินไม่เข้า บัญชีเราเลยว่า ก็เลยเข้าอินเทอร์เน็ตแล้วตึ๊ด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  ตรวจข้อมูลตามสถานการณ์ดูซิว่า ตอนนี้สถานะเงินที่ว่าเราจะได้คืนอ่ะ มันอยู่ณที่ใด พอเข้าไปในเว็บไซต์แล้วก็กรอกข้อมูลจุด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  ตอนแรกใส่บอกว่า ยื่นแบบเป็นโสดคนเดียวไม่ม่ายอะไรประมาณเนี้ย เอาข้อมูลบอกว่าไม่เห็นตามหาเจอเลย สถานะของคุณโน่นนี่นั่น ก็เลยอ่ะเอ๊ะ เราก็งงทำไมมันไม่โชว์ ใส่ใหม่ก็ได้ ใส่ใหม่ ทีนี้ใส่คำว่า โอเค ยื่นแบบ head of household ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดคำศัพท์ใหม่ที่เราเพิ่งจะเห็นนั่นแหละ <laughs> ใส่ไป ปรากฏว่าผลลัพธ์มันออกมาตึ้ง สถานะณตอนนี้ เรายึดเงินของคุณไว้จ่ายค่าภาษีที่คุณค้าง เห็นประโยคนี้อ่านแล้วหัวเราะก๊ากเลยอีป้า แต่บอกโอ้ยได้คืนก็ได้คืนนิดเดียว ยังจะเอาของเราไปจ่ายค่าภาษีที่ค้างเขาอีกเนาะ อะไรอย่างเงี้ยเขากลัวเราจะไม่ให้เขาหรือไงเนี่ย เราก็จ่ายอยู่นะ เราก็จ่ายของเรามาตลอดเพียงแต่ว่า มาไม่กี่เดือนนี้เราจ่ายช้าหน่อย เพราะเราอยากจะเอาเงินไปหมุนก่อน อะไรอย่างนี้ไง แต่ก็แบบ ไม่เป็นไร เขาอยากได้ตรงนั้นก็เรา <laughs> อย่างน้อยเราก็รู้แล้วไงว่า เงินของเราที่จะได้น่ะ มันอยู่ณที่ใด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  สรุปก็คือ ความหวังก็เหมือนหวังลมๆแล้งๆนะ ไม่ได้ แล้วยื่นภาษีและภาษีที่ได้คืนก็ไม่พอที่จะโปะหนี้ที่ค้างเขาด้วยซ้ำไป เราก็ต้องรอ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 เดือนหน้าเราค่อยจ่ายแล้วกัน ตอนนี้ก็ถ้ามีน้ำใบบัวบกเราก็อยากจะเอาไปกินสักแก้วสองแก้วแต่เราไม่มี เราก็นอนกอดอกไปก่อนพลางๆนะคะ สรุปแล้ว ไอ้ที่ว่าเราหานู่นหานี่มันลดหย่อนมันก็หย่อนได้แค่นั้นแหละไม่พอหรอก ผิดหวังต่อไป จบข่าว bye bye จบข่าว bye bye เด็กน้อยคิดว่าจะได้ไป bye bye ไหนไหนไหนโชว์ความหล่อสิลูกโชว์ความหล่อว้าวโชว์ความหล่อก่อนอู้